เทคนิคการเปลี่ยนกิจวัตร
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังชื่อไม่งงนะคะ เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเรา ก็มีเทคนิคเหมือนกันค่ะ ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น ด้วยการใช้เทคนิคเปลี่ยนแปลงกิจวัตรค่ะ ใครๆก็อยากเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมใช่ไหมคะ แต่ช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน คงทำไม่ได้หรอก หลายคนท้อ แต่ลองมาดูเคล็ดลับ จากมาซาชิโยซิอิโยซิอิ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ชื่อดังของชาวญี่ปุ่นค่ะ ที่ทำให้คนจำนวนมาก มากกว่า ห้าหมื่น คน มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ แปลโดย อาคิรา รัตนาภิรัตน์ค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่า หลอกสมองตัวเองได้ด้วยหรอ มาซาชิซังเขาบอกว่าได้ค่ะ ได้แน่นอน เพราะเขาเปลี่ยนคนให้ดีขึ้นมาแล้วมากมาย เขาเขียนมาถึงเจ็ดวิธีการด้วยกันนะคะ ไฮไลท์ก็คือคำว่ากิจวัตรค่ะ หมายถึงให้ทำอะไรเป็นกิจวัตร เขาไม่เชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพรสวรรค์จะนำพาให้ชีวิตใครดีกว่าใครได้ค่ะ แต่เขาเชื่อว่ากิจวัตรต่างหากที่ทำได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กเกิดมาล้วนเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เป็นเด็กที่เรียนเก่งหรือไม่เก่งตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ก็จะมีเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นกิจวัตร กับเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเป็นกิจวัตรเท่านั้นแหละค่ะ ที่ทำให้มีเด็กเก่ง และก็มีเด็กไม่เก่ง มาดูหกวิธีการนะคะ ที่เขาแนะนำไว้นะคะว่าทำให้เราเปลี่ยนกิจวัตรค่ะ หนึ่ง หลอกสมอง สมองจะเชื่อไปเองนะคะว่า ข้อมูลทุกอย่างที่ได้ยินนั้นเป็นความจริง มันแยกไม่ออกว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนโกหก ดังนั้นข้อมูลที่เรารับมาซ้ำๆซ้ำๆผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งจะส่งไปถึงจิตใต้สำนึกของเรา และฝังรากลึกในสมอง และเราจะแสดงออกโดยอาศัยข้อมูลที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะ เช่น ได้ยินคำว่า เธอเป็นเด็กดีนะ อย่างเธอต้องทำได้แน่ๆ เป็นประจำ เจ้าตัวก็จะคิดว่า ฉันเป็นเด็กดี ฉันต้องทำได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียน เล่นกีฬา เขาก็จะไม่ย่อท้อ เขาจะสร้างกิจวัตรในการทำการบ้าน หรือฝึกฝนกีฬาด้วยตัวเอง เมื่อทำเช่นนี้ ซ้ำๆ เขาก็ย่อมเป็นเด็กที่เรียนเก่ง หรือเป็นเด็กที่เล่นกีฬาเก่งค่ะ เช่นกันนะคะ พนักงานขายที่ยิ้มออกจากใจ เพราะเขาฝังความคิดลงไปในตัวเองนะคะว่า ฉันดีใจว่าถ้าลูกค้าซื้อสินค้านี้ไปใช้ เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกค้าเอง เขาจึงสร้างกิจวัตรในการยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวค่ะ เมื่อลูกค้าเห็นก็จะรู้สึกว่า คนนี้ดูเป็นคนดีจัง หรือคนนี้คุยด้วยแล้วสบายใจจัง พนักงานคนนี้ก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สอง เปลี่ยนกิจวัตร เมื่อพนักงานขายคนหนึ่งต้องการจะเพิ่มยอดขาย และจะทำยอดขายไม่ได้เลยนะคะ ทำให้เขาไม่มีรายได้มานานหลายเดือน จนคิดว่าหากเป็นอย่างนี้ต่อไป ครอบครัวต้องอดตายแน่ๆ เขาตัดสินใจว่าจะสร้างกิจวัตรในการโทรศัพท์ ขอนัดพบลูกค้าวันละสิบรายทุกวันทุกวันค่ะ หลังจากตัดสินใจแล้วนะคะ เขาก็เริ่มโทรศัพท์หาลูกค้าทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันค่ะ ในที่สุดนะคะ เขาก็กลายเป็นพนักงานขายที่มียอดขายอันดับต้นๆได้สำเร็จค่ะ พนักงานขายอีกคนตัดสินใจว่าจะเขียนอีเมลหาลูกค้าด้วยความใส่ใจ หลังจากนั้นเขาก็เขียนอีเมลตามตั้งใจเอาไว้มาโดยตลอดค่ะ ในที่สุดเขาก็ได้เป็นพนักงานที่มีลูกค้าประจำได้ลูกค้าใหม่จากการแนะนำของลูกค้าเก่ามากอันดับหนึ่ง ทั้งสองคนนี้มาจากคนที่ไม่มีผลงานนะคะ แต่เพียงได้ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นกิจวัตร ก็สามารถกลายเป็นพนักงานขายอันดับต้นๆได้แล้วค่ะ สาม ต้องทำให้สนุกนะคะ จะทำให้เราทำอะไรได้อย่างต่อเนื่องเป็นกิจวัตรค่ะ เพราะสมองเราจะสั่งให้เราเข้าหาสิ่งทำให้เรารู้สึกดี อาทิ เราชอบ เราสนุก เราดีใจ เราตื่นเต้น สิ่งนี้เราเรียกว่า Approach Response ค่ะ ในทางกลับกันนะคะ สมองจะบอกให้เราถอยห่าง ถอยห่าง จากสิ่งทำให้รู้สึกแย่ ไม่ว่าจะเป็นเกลียด เบื่อ เศร้า โมโห เหล่านี้เป็นต้นค่ะ เราเรียกว่า avoidance response นะคะ จึงทำให้เราทำสิ่งที่เราชอบได้อย่างต่อเนื่อง และทำสิ่งที่เกลียดได้ไม่ต่อเนื่องค่ะ ต่อให้เราเป็นเรื่องที่ถูกใจถูกใจต้องแค่ไหนนะคะ แต่หากไม่สนุก สมองของเราก็พยายามจะถอยห่างออก โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เป็นการทำให้เราทำอะไรได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เราสมองนั้นอยากทำกิจวัตรอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ใช่การฝืนทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่เป็นการพยายามสนุกกับสิ่งที่ทำแล้วถูกต่างหากนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษ แต่เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เรียนเรียนเลิกเลิกมาหลายครั้ง แต่ลองว่าหากเรามีครูสอนภาษาอังกฤษ หน้าตาเหมือนศิลปินที่เราชอบสักคนหนึ่ง เราย่อมสนุกที่ได้เจอครูคนนั้น และตั้งใจไปเรียนทุกครั้ง ไม่เคยขาดเหล่านี้เป็นต้นค่ะ สี่ เข้าใกล้สิ่งจำเป็นและถอยห่างจากสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่เสมอค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราอยากลดน้ำหนัก แต่เข้าห้างทีไรต้องไปเรียบๆมองๆชั้นวางขนมหวานเสมอ แบบนี้เรียกว่าเข้าใกล้สิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะ ดังนั้นหากอยากจะแข็งแรง ควรจะไปสนามกีฬาและสวนสาธารณะบ่อยๆ หรือหากอยากฝึกกล้ามเนื้อก็ควรไปฟิตเนสบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่ไปการไปเดินเล่นไปหาร้านกินดื่มเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นเราต้องเลือกอาหารแวดล้อมของเราที่ทำให้เรานั้นทำเป็นเรื่องที่มันจำเป็นได้ทันที และอย่าเข้าใกล้สิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ห้า กิจวัตรเท่ากับระดับความเชื่อคูณการทำซ้ำค่ะ ขอให้มองว่าใน ห้าหรือสิบ ปีข้างหน้าเราอยากเป็นอย่างไรล่ะ และเริ่มก้าวแรกของเราตั้งแต่วันนี้นะคะ แต่ข้อสำคัญเราจำเป็นต้องอาศัยความเชื่อ ความเชื่อมั่นในภาพที่เราวาดไว้ เมื่อเราประสบผลสำเร็จ จะมีใครที่มาร่วมยินดีกับเราบ้างล่ะ เขาเหล่านี้จะมีสีหน้าอย่างไรบ้างเหรอ ให้ใช้ภาพนี้เป็นแรงผลักดันที่สำคัญค่ะ และเดินทางมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่หก ให้เริ่มทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนเสมอนะคะ เช่น ตื่นแต่เช้า เขียนบันทึกประจำวัน ถอดรองเท้า แล้ววางให้เป็นที่เป็นระเบียบ เป็นฝ่ายเอ่ยทักทายคนที่ทำงานก่อน เก็บขยะบนพื้น เหล่านี้เป็นต้นค่ะ แน่นอนนะคะว่าความรู้สึกของมนุษย์ทุกคนจะถูกครอบงำโดยข้อมูลหรือความทรงจำจากอดีตนะคะ ดังนั้นหากเราสร้างความทรงจำใหม่ๆ ว่าฉันสามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างต่อเนื่อง เวลาที่เราคิดจะทำสิ่งใหม่ๆ คิดว่าฉันต้องได้ ฉันต้องทำได้ เวลาผ่านไปเป็นกิจวัตรเล็กๆ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะคะ ยกตัวอย่าง หลังจากกลับถึงห้องด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงาน เขาจะเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนและเปิดโทรทัศน์ ปล่อยให้ห้องรกโดยไม่ทำความสะอาด เมื่อเขาต้องการเป็นคนใหม่ ได้รับคำแนะนำว่า เมื่อถึงห้องก่อนถอดสูท ให้เก็บขยะสามชิ้นออกไปทิ้ง เมื่อทำอย่างนั้นทุกวัน รู้ตัวอีกที เขาก็เลิก เปิดโทรทัศน์ไปโดยปริยายค่ะ เมื่อเก็บขยะทิ้ง เขาก็ต่อด้วยการเก็บฝาห้อง ข้าวของบนโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้เกิดความรู้สึกว่าตรวจงาน แล้วก็เช็คตารางนัดหมายของวันพรุ่งนี้ ดีกว่านะ ผลที่ตามมา คือเขาจะเลิกดูโทรทัศน์ ดึกๆ แล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานด้วยความกระปรี้กระเปร่า แล้วเขาก็ทำงานที่พลาดนั้น หรือเข้างานสายน้อยลงค่ะ ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ยอดขายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนะคะ หรือไม่อีกวิธีนึงนะคะ ตัดสินใจจะเขียนบล็อกทุกวัน ถ้าทำมาตลอด เก้า ปีครึ่ง เริ่มแรกตัดสินใจจะเขียนบล็อกแทนบันทึกประจำวัน โดยไม่ได้กดดันอะไรนะคะ ตอนแรกก็คิดว่า ไม่ออกว่าคิดไม่ออกจะเขียนอะไรดี เราก็ตัดสินใจนะคะ เขียนถึงตัวเอง และครอบครัวอย่างเปิดเผย โดยไม่สร้างภาพ ปรากฏว่าบล็อกของเขาได้รับเสียงตอบรับจากผู้อ่านจำนวนมาก เมื่อเปิดเผยตัวตนในแบบที่ตัวเองเป็น ลูกน้องคนที่ทำงานก็ยอมรับตัวตนของเขามากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ทำงานก็ไปด้วยดี ส่งผลต่อการทำงานตามมาค่ะ และบล็อกของเขาก็เป็นที่นิยม จนสำนักพิมพ์ติดต่อให้เขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์และความคิดของเขา และวันนี้เขาเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ เพียงแค่เริ่มต้นเขียนบล็อกทุกวันทุกวันเป็นกิจวัตรนะคะ และทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของพลังแห่งกิจวัตร ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ตั้งเป้าว่าเราเองอยากเป็นคนแบบไหน วาดภาพในหัวของเราให้ชัดเจน และพูดตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆว่า ฉันจะเป็นคนที่หุ่นดี สมาร์ท แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมของตัวเอง ทำสิ่งที่ควรจะทำเป็นกิจวัตร เข้าใกล้สิ่งที่จำเป็น และถอยห่างสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่นานเกินรอนะคะ แค่แป๊บเดียว เราก็จะเป็นคนอย่างที่เราวาดฝันได้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคของการเปลี่ยนกิจวัตรมาฝากกันนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast